สวัสดีครับอาจารย์ดอนนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการติวสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ซึ่ง เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายหลายๆอัน เพราะว่าเนื่องจากในข้อสอบปรนัยเขามีกฎหมายฉบับอื่นด้วย อย่างที่เรารู้กันนะว่าระบบของศาลยุติธรรมเนี่ยเรามีการแบ่งชั้น อาจารย์ขอแบ่งในแบบสไตล์ของอาจารย์แล้วกันนะครับ ว่าการเป็นทนายความในวันหนึ่งที่ท่านเป็นอยากให้เป็นทุกๆระบบคำว่าระบบตรงนี้เนี่ยอาจารย์แบ่งเป็นสี่ศาลนะครับศาลที่ท่านควรจะ ศึกษา ไว้เป็นประสบการณ์นะฮะรวมทั้งการอ่านหนังสือเพื่อไปตอบข้อสอบปรนัยก็คือหนึ่งศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมก็แบ่งเป็นอย่างเช่นเรื่องของศาลจังหวัดศาลแขวงแล้วก็ศาลชำนาญพิเศษ ถัดมาก็คือเป็นเรื่องของระบบศาลที่แยกออกมาคือศาลทหารซึ่งเขาก็มีระเบียบวิธีการมีกฎหมายต่างๆถัดมาก็คือเป็นศาลรัฐธรรมนูญและวันนี้อาจารย์อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศาลสำคัญอีกศาลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคนไม่ว่า จะเป็นนักกฎหมายทนายความหรือเป็นประชาชนทั่วไปก็คือศาลปกครองครับ ศาลปกครองในข้อสอบ มีข้อสอบที่ออกกันอยู่เป็นประจำอาจารย์ก็ อยากให้คนที่สนใจหรือคนที่กำลังสอบใบอนุญาตเนี่ยให้เข้าไปดูด้วยว่าต้องศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเป็นทนายความในอนาคตอย่างเช่นองค์คณะ องค์คณะเนี่ยก็คือมีทั้งหมดห้าคนเรียกว่าตุลาการนะฮะหรือปกติถ้าไปศาลธรรมดาเราเรียกว่าท่านผู้พิพากษาแต่ตรงนี้เรียกว่าตุลาการ ในตุลาการเวลาเราไปยื่นฟ้องศาลปกครองก็จะมีตุลาการเจ้าของสำนวน เป็นผู้ดูแลซึ่งต่อไปเราก็จะรู้แหละว่าเวลาเราไปตรวจสำนวนเนี่ย เราก็จะพบว่ามีท่านไหนเป็นเจ้าของสำนวนของตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดข้อสอบออกว่าศาลปกครองมีศาลปกครองแบบไหน มีชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงสุด ตอบได้ไหมครับว่ามีกี่แบบเห็นไหมฮะแล้วถ้าเกิดในปัจจุบันเนี่ยอะไรที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นได้ อืมใช่ไหมฮะ ถ้าข้อสอบเปลี่ยนแนว ให้ออกข้อสอบและใช้แบบฟอร์มศาลเป็นศาลปกครองทำได้ไหม คำถามของอาจารย์เมื่อเป็นทนายความแล้วเนี่ยเราพบประชาชนทั่วไปมากมายเลยที่เชี่ยวชาญแล้วก็ไปฟ้องศาลปกครองเองเพราะว่าศาลปกครองนั้นน่ะที่ผลกระทบที่ต้องฟ้องก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำละเมิดต่อตนเอง รัฐออกคำสั่งไม่ชอบเห็นไหมฮะอย่างพวกนี้จะคุ้นๆเช่น มีเรื่องเอ้าตำรวจออกหมาย ออกหมายเรียกออกใบสั่งอะไรพวกนี้ถามว่าใช่หรือไม่มีตัวอย่างที่ไม่ใช่ก็คือเมื่อออกหมายจับแล้วจะไปฟ้องศาลปกครองเพื่อเพิกถอนหมายจับไม่ได้เพราะว่าเป็นการข้ามอำนาจยุติธรรมและมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าถ้าเกิดเจอข้อสอบจริงเนี่ย นี่คือหน้าตาของแบบฟอร์มศาลปกครอง ซึ่งดูนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะแตกต่างกันมีข้อหนึ่งนะฮะมีคำฟ้องเหมือนกันนะครับลักษณะต่างๆเรียบง่ายกรอกได้ง่ายและที่สำคัญคือเราสามารถเขียนตามความเข้าใจของเราเองได้ขอให้ใช้ถ้อยคำสุภาพร่างให้เข้าใจถามว่าร่างให้เข้าใจไม่จำเป็นตามข้อกฎหมายที่เราเรียนมา ดังนั้น ระบบของศาลปกครองก็เป็นระบบไต่สวนอย่าลืมนะครับศาลมีทั้งไต่สวนและกล่าวหา ดังนั้นระบบควรจะรู้ไว้ทุกๆศาลด้วย แล้วรายละเอียดมีเขียนเป็นข้อๆไหมเขาก็บอกว่ารายละเอียดของการกระทำพฤติการเกี่ยวกับเป็นเหตุให้เกิดความ เสียหายเดือดร้อนพอเข้าใจได้ คำถามคือเราต้องอ้างเอกสารท้ายคำฟ้องหรือท้ายคำให้การไหมอ้างถ้าเราไม่อ้างนะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่อ้างเราไม่อาจแนบพยานหลักฐานก็ระบุด้วยว่าเราแนบไม่ได้หรือว่ามันอยู่ที่ใดนะครับเพราะว่าศาลท่านตุลาการมีอำนาจในการที่ไป ไปสั่งเรียกหรือว่า ค้นคว้าด้วยตนเองได้ณวันนี้เราดูแบบฟอร์มก่อนนะคนที่เคยเขียนคำฟ้องศาลปกครองอาจารย์ดูส่วนใหญ่สอบผ่านเทคเดียวเลยอันนี้เพิ่งค้นพบกับลูกศิษย์ตัวเองนะฮะก็เลยนำคลิปนี้มาเผยแพร่ว่าแบบฟอร์มนี้สำคัญยังไงแล้วมาดูหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปเนี่ยถ้าเป็นการเขียนปกติก็คือสี่สิบกทีนี้สี่สิบก หน้าก็ไม่มีมีคำว่าแผ่นที่เราก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดไม่พอทำยังไงก็จะมีกระดาษแบบนี้ขึ้นมาอีก คำถามคืออยากเห็นไหมว่าคำขอท้ายฟ้องหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกัน คำขอของผู้ถูกฟ้องคดี ในศาลปกครองเราจะเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่ โจทก์เนี่ยเรียกว่าผู้ฟ้องคดีจำเลยเรียกว่าผู้ถูกฟ้องคดีนะครับเพราะฉะนั้นคำขอของผู้ฟ้องคดีจะขออะไรล่ะนะฮะระบุวัตถุประสงค์หรือความต้องการ กว้างไหม กว้างแล้วคำขอปกติตามวิแพ่งล่ะอย่างที่รู้คำขอปกติตามวิแพ่งอย่าลืมนะมีคำขอปลดเปลื้องทุกข์ที่คำนวณราคาได้กับคำนวณราคาไม่ได้ คำนวณราคาได้ก็คือเป็นเรื่องของเงินจะมีดอกเบี้ยค่า ใช้ประโยชน์ค่าขาดประโยชน์สินไหมทดแทนแบบนี้ส่วนที่ไม่เป็นตัวเงินก็คือเรื่องของ ให้กระทำการงดเว้นกระทำการและส่งมอบทรัพย์สินสิ่งเหล่านี้เรานำมาประยุกต์ในการเขียนตรงนี้ก็ได้เช่นขอให้เพิกถอนนั่นเพิกถอนนี่เพราะเป็นคำสั่งใช่ไหมฮะทีนี้ผู้ฟ้องคดีก็เป็นคนที่ฟ้องเนี่ยแหละถามว่าเป็นทนายความไหมอืมน่าคิดนะครับเพราะว่าคนที่ตั้งต้นในตรงนี้ก็คือเป็นประชาชนทั่วไปถ้าจะมอบอำนาจมาก็ต้องเขียนมอบอำนาจเพราะฉะนั้นเรื่องของแบบฟอร์มพวกนี้ไม่ได้ยากสำหรับใบมอบอำนาจนั้นนะฮะเรามาดูว่าอันเนี้ยอาจารย์เอามาเพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้ว่าเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะครับรับมอบอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีมา เขียนคำให้การนะฮะว่าคำให้การแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น รายละเอียดมอบอำนาจก็ทั่วไปติดอากรนะครับแล้วถามว่าต้องแต่งทนายความไหมในศาลปกครองแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะฮะถ้าแต่งเราก็จะมีทนายความมาให้คำแนะนำแต่ถ้าท่านมีความรู้แล้วอย่างที่อาจารย์บอกเราสามารถดำเนินคดีศาลปกครองได้ด้วยตนเองอย่าลืมนะครับคดีของศาลปกครองรายละเอียดจะต้องศึกษาเอามาสอบปรนัยและอย่าให้พลาดสองหรือสามคะแนนต้องเก็บ